ต้องเปลี่ยนตัวเองไหมเปลี่ยนลุคไหม
ว่าเร็วนิดๆเลย เขาก็พยายามเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนได้ไหม
ก็ตอนพี่เท็ดดี้เดินเข้าตึกพาเดินเข้าตึกแกรมมี่ตอนไปเซ็นสัญญาครับยามกันใหญ่เลยครับเข้ามาได้ครับแลกบัตรครับแลกบัตรแล้วพี่เท็ดดี้ก็บอกศิลปินแล้วยามก็ สไตลิสต์นี่แบบ มาไปนะกูเนี่ย
อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของ socool ที่แบบ
สัญลักษณ์ของ socool ล่าสุดใช่ไหมฮะก็จะเป็นแว่นดำแล้วก็เป็นลุคที่กวนประสาทที่วงล็อกธรรมดาเขาไม่กล้าและไม่อยากทำ
สี่คืออยากสบตาส่วนข้อห้าน่ารักเสียนดีจะพาเธอย้อนคืนมาไม่ปล่อยให้ฉันต้องเสียน้ำตามากมายกับความหลัง
คนเหงา จริงๆคือฉันคนนี้คนที่ทุกวันนั้นยังมี แค่ความทรมาน